ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็นมอเตอร์หินเจียนะครับ แบรนด์ RYOBI นะครับ รุ่น HBG6E นะครับ ที่เราก็มาดูกันนะครับว่า ภายในกล่องนั้นมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับ ที่ใช้กับในงาน มอเตอร์หินเจียเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านใน ก็เปิดออกมาด้านแรกก็คือเราก็จะเจอ อันดับแรกเลย เราก็จะเจอการ์ดกันสะเก็ดนะครับ เวลาใช้ในงานเจียนะครับ แล้วก็ เป็นการ์ด ใช้ในงานเจีย แล้วก็มีตัวอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น แผ่นรองเจียนะครับ ชิ้นงานนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับสำหรับเครื่องเจียมอเตอร์ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ HBG 6E นะครับ ก็มีขนาด 6 นิ้วนะครับ กับ รุ่น BG 800 ซึ่งมีขนาด 8 นิ้วนะครับ ทีนี้ผมได้เอาตัวมันออกมาดูแล้ว ทีนี้ก็เลยเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันเลยว่ามันมีเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวจริงมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็คือ จะเป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ ซึ่งใช้ในงานเจีย เหล็กเจียไม้นะครับ หรือว่างานอัดกรอบรูปพระอะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีหินอยู่หินเจียเนี่ยอยู่2ด้านนะครับ ก็คือ มีหินละเอียดกับหินหยาบนะครับ ซึ่งมีขนาดประมาณ 6 นิ้วนะครับ หรือ 150 มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย มอเตอร์ตัวนี้จะเสียงเบาและเงียบมากนะครับผมใช้ในงานเจีย นะครับ ตัว มอเตอร์ตัวนี้ถ้าฟังเสียงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ฟังดูนะครับว่าเป็นเสียงมอเตอร์ที่เงียบมากและนิ่ง ไม่มีการสั่นสะเทือนสะท้านอะไรเลย เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเวลาเปิดฟังเสียงแล้วเนี่ย มอเตอร์ตัวนี้เสียงเงียบและนิ่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเปิดเดี๋ยวเสียบปลั๊กลองเปิดให้ดู เปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่มี off กับ on เราเปิด on นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ เครื่องเริ่มวิ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องสั่นนะครับ คือ เห็นไหมครับ มอเตอร์มันนิ่งมาก นะครับ เงียบมาก นะครับ แล้วเราก็ปิดสวิตช์ ตัวนี้มีการรับประกัน ถึง 6 เดือนนะครับ เอาใหม่